สิมีอยู่จั่งซี้ คนบ่รู้แต่อยากเว้า เพราะคิดว่าเจ้าของฉลาด
เออ
มันก็สิมีอยู่ มันบ่ได้รู้อีหลี มันรู้แค่เปลือก
อืม
แล้วก็สิคิดว่าเจ้าของรู้ข้างในนำ รู้แต่เปลือกคิดว่าเจ้าของรู้ข้างใน แล้วก็สิออกมาเว้า เว้าด้วยความบ่รู้ของตัวเจ้าของ คิดว่าเจ้าของฉลาด ถือเอาความคิดเจ้าของเป็นใหญ่ บ่พ้นความอยากเจ้าของ อยากเว้า อันนี้เคยเห็น แล้วก็เกือบเคยเป็นกับตัวเจ้าของนำ หรือว่าเคยเป็นก็บ่รู้คือกัน สมัยตอนนั้น
แต่แต่ก็อดมันบ่
เออ
ข่มมันไว้
อดมันเบิ่งมันเป็นจั่งใด อยากเว้า ป๋าเคยบอก ตอนนั้นป๋าบอกว่าจั่งใดนะ ถ้ามันอยากเว้าอยากไปเว้าอิหยังสักอย่างนี่ล่ะ ป๋าเว้าให้ฟังตอนนั้น ซึ่งคนส่วนใหญ่มักเป็นจั่งซั้น บ่แม่นแค่คนปฏิบัติ คนปฏิบัติก็ว่ามักจั่งซั้นคือกัน มักเป็นจั่งซั้น ถึงบ่ปฏิบัติก็มักเป็นคือกันอีก
กิเลสมันมักอยากอวด
มันสิคิดว่าสิ่งที่เจ้าของอยู่ สิ่งที่เจ้าของเป็นนี่ดีแล้ว มันสิเกี่ยวกับความพอใจบ่พอใจนำ พอใจในตัวเจ้าของ บ่พอใจในตัวคนอื่น คำว่าพอใจบ่พอใจนี่บ่แม่นแค่คำเว้าคำเดียว แต่มันละเอียดแรง มันแตกแขนงออกไป พอใจกับบ่พอใจ ถ้าคนฉลาดก็สิรู้มันเป็นจั่งใด ฮึ คนพิจารณาแหม มันก็คนฉลาดบ่ป๋า
คนพิจารณาเนี่ยคือผู้ที่ฉลาดในการ
เออ พิจารณา
พิจารณาให้กับตัวเองไม่ต้องพิจารณาให้กับคนอื่นมองให้ตัวเองมองที่ตัวเองการเพ่งโทษเพ่งเล็งผู้อื่นเห็นบ่ปัญหาซุมื้อนี้ที่มันดราม่าหรือว่าเว้ากันว่ากันด่ากันนี่ก็ญ้อนว่าคิดแทนผู้อื่นแล้วก็ไปเพ่งผู้อื่นเพ่งออกจากตัวเจ้าของไม่ได้เพ่งที่ความคิด
เออนี่ เบิ่งเด้อพวก พวกโซเชียล
อ่า
พวกอยู่ในข่าวอิหยังพวกนี้ พวกโซเชียล มันสิมีการเถียงกันตลอดเลย เท่าที่เบิ่งเท่าที่เห็น
เออ
เถียงกันตลอดเลยป๋า เถียงกันแบบทุก ทุกที่ทุกเวลา
อืม
มันมีแต่ความวุ่นวายเลย
อืม
เถียงกันแบบสิเอาชนะให้ได้อะ บางคนก็ยอม แต่คนที่มันด่ามานี่มันบ่ยอมนำอีก มันก็สิว่าขี้ขลาดว่าเป็นอิหยังต่างต่างนานา เออ มัน
สร้าง
สังคม
มันสร้างกรรมให้กับเจ้าของ คือกรรมนี่มันเป็นของที่ละเอียด
อันนี้คือสมัยนี้เดะ
อ่านั่นละ
สิอยู่ในโซเชียลนี่หลายแรง แต่ถ้าเป็นในสมัยก่อนนี่คือ พระพุทธเจ้าเคยเว้า ปากคนนี่ล่ะ สิเป็นข่า แนวแนวข่าวลือแม่นบ่ถ้าสมัยก่อน สิเป็นข่าวลือแบบผู้นั้นเว้ามาจั่งซี้แล้วก็ส่งมาฮอดหม้องนี้
เออ
บัดนี้ก็สิเว้าจั่งซี้แล้วก็ส่งไปฮอดหม้องพู้น
มัน
แต่ตอนนี้มันมีโซเชียลมันก็เลยส่งในโทรศัพท์แทน
ตลกเด้ เออ คนบางคนเขาก็มักชอบสอบสอบมักฟังคนด่ากันเด้ อืมมักเถียงมักหยัง
คน
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ก็มีหลายประเทศ หลายประเภทคือกัน ฟัง ฟังมันตลกดีก็ฟังไปนำเบิ่งไปนำ
บางคนก็ฟังเขาบอกเขาว่าก็ขึ้นแทน ขึ้นไปอีก มันเป็นเรื่องของโลกน่ะ แบบนี้ ไม่จบทุกข์
เราเว้าเรื่องหยังกันอยู่นี่
สัพเพเหระ จบพอ
ไปเลย